ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องเครื่องมือที่ใช้วัดน้ำหนักที่บอกหน่วยการวัดเป็นมาตรฐานนะคะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 การวัดความยาวและการวัดน้ำหนักนะคะ ค่ะ เราจะทบทวนการวัดน้ำหนักเป็นขีดและกิโลกรัมกันก่อนนะคะ ขีดเป็นหน่วยมาตรฐานไทยในการวัดน้ำหนักของสิ่งของที่มีน้ำหนักไม่มากนะคะ กิโลกรัมเป็นหน่วยมาตรฐานในการวัดน้ำหนักของสิ่งของที่มีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ ค่ะ น้ำหนัก 10 ขีดนะคะ นักเรียนมีน้ำหนักเท่ากับ 1 กิโลกรัมนะคะ กิโลกรัมเขียนย่อว่า กอไก่ 2 ตัวแล้วก็จุดนะคะ ค่ะ เครื่องมือที่ใช้วัดน้ำหนักนะคะ ที่บอกหน่วยเป็นมาตรฐาน เราเรียกว่าเครื่องชั่ง มีหลายชนิดนะคะ เช่น เครื่องชั่งสปริงนะคะ นักเรียน เราสามารถพบเห็นได้ที่ตามตลาดนะคะ เราใช้เครื่องชั่งสปริง ชั่งสิ่งของทั่วไปนะคะ เช่น ผักผลไม้ เนื้อสัตว์ อาหารแห้งนะคะ โดยวางสิ่งของบนจาน แล้วอ่านน้ำหนักจากเข็มชี้ตัวเลขที่หน้าปัดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะคะ เราใช้ชั่งน้ำหนักตัวโดยยืนบนเครื่องชั่งนะคะ แล้วอ่านน้ำหนักจากเข็มชี้ตัวเลขที่หน้าปัดนะคะ นักเรียนสามารถพบเห็นได้ที่บ้านหรือว่าโรงพยาบาลนะคะ มีหลายๆที่เลย บ้านนักเรียนบางคนอาจจะมีนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นเครื่องชั่งไฟฟ้านะคะ นักเรียน นักเรียนสามารถพบเห็นได้ที่ห้างหรือว่าเป็นบิ๊กซีโลตัสนะคะ เราใช้ชั่งผักผลไม้เนื้อสัตว์นะคะ โดยวางสิ่งของบนเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ ของสิ่งของจะปรากฏเป็นตัวเลขนะคะ เครื่องชั่งชนิดนี้ทำงานด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ค่ะ ก่อนวางสิ่งของบนเครื่องชั่งนะคะ นักเรียนต้องดูให้เข็มของเครื่องชั่งชี้ที่ตัวเลข 0 เสมอนะคะ ให้นักเรียนตรวจสอบก่อนนะคะ ถ้าอยู่ที่เลข 0 แล้วนะคะ เราสามารถชั่งได้เลยนะคะ บางร้านอาจจะโกงเรานะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะเรียนกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้ชั่วโมงหน้าครูก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ